ตอม ใช่วันพุธที่สิบเก้าไหม ใช่ไหม
วัน
ใช่ไหม
วันไหน
วันพุธที่สิบเก้า
วันวันไหน
ไปกินข้าวปุ้นกันไหม เนาะ ใช่ไหม ข้าวปุ้นไปกินข้าวปุ้นเนาะ ไปกินอยู่ข้าวปุ้นสบายดีอืมสบายดีพี่น้อง ไปไปกินข้าวปุ้นสบายดี เฮ้ยจานจักบาทวะตก สองโอ้ยบอกผิดอีกแล้วหกสองหนึ่งเจ็ด หกสองหนึ่งเจ็ด กับ นี่ยัง ตัวเดียวนี่ติ จานตัวเดียวจานนี่คือแพงแท้ ถือบ่ ถือไหมหกสองหนึ่งเจ็ดนี่ ถือไหม ข้าวปุ้นข้าวปุ้นจานละหกสองหนึ่งเจ็ดใช่ไหมตอม ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ใช่โอ้
ใช้ข้าวปุ้น
แต่ข้าวปุ้นกันละหกหกหกสองหนึ่งเจ็ดเนาะ ข้าวปุ้นน่ะเนาะ จานรองเท่าไหร่ จานรอง หนึ่งเก้าหกสี่ จานเด่นหกสองหนึ่งเจ็ด จานรองหกเก้าหนึ่งสี่ใช่ไหมตอม ใช่เปล่า ใช่เปล่า ใช่ไหม
ใช่
ใช่โอ้จานรองหกเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหกสี่จานเด่นหกสองหนึ่งเจ็ดข้าวปุ้นเรา ข้าวปุ้นสบายดีเห็นบ่
คุณเขาปุ้น
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นถูกไหมข้าวปุ้น ถูกไหมข้าวปุ้นน่ะ
เขาปุ้นถูก
ข้าวปุ้นถูก ถูกจานไหนหกสองหนึ่งเจ็ดหรือเปล่า ใช่ไหม เอาตัวไหนล่ะหกสองหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งเก้าหกสี่จานไหนถูก ฮะ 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 อะไรนะ งอดังๆพูดดังๆ เอาเอาออกพูดดังๆพูดดังๆไม่ต้องกระซิบไม่ต้องกระซิบ เอานมออกแล้วพูดดังๆดิพูดดังๆดิ ตัวไหนนะ อะไรนะ
ตู
ตัวไหนนะตัวไหนนะ
ตูตู
ตัวไหน
ตูตู
ตัวไหน
ตู ตูมันพุท
ตัว ฮะ อะไรนะ งอดังๆพูดดังๆ เอาเอาออกพูดดังๆพูดดังๆไม่ต้องกระซิบไม่ต้องกระซิบ เอานมออกแล้วพูดดังๆดิพูดดังๆดิ ตัวไหนนะ อะไรนะ
ตู
ตัวไหนนะตัวไหนนะ
ตูตู
ตัวไหน
ตูตู
ตัวไหน
ตู ตัววันพุธ
ตัววันพุธ ตัววันพุธ
วันจันทร์
ตัววันจันทร์
ตัวอะไร
ตัวอะไรวันจันทร์
ตัวห้า
ตัวห้ากับอะไร ตัวห้ากับอะไร ตัวห้ากับอะไร
ตัวห้าอยู่นู้น อยู่อยู่ก็อยู่อยู่แม่
อยู่ตรงไหน
อยู่แม่อยู่แม่
อยู่กับแม่
ไปหาแม่ไว้
ก็ดีอยู่กับแม่ ก็ดีอยู่
พ่อที่พ่ออยู่ไหน
ก็ดีพ่ออยู่ไหน
ที่พ่อ
ก็ดีแม่ก็ศูนย์สามศูนย์สามแปด
พ่อกับที่พ่อ
ก็ดีพ่อหนึ่งสี่ก็ดีใครอีก
ที่แม่คนแม
แต่ก็ดีของใครถูก
่
ของใครถูก
เธอเป็นลุงโต
โอ้ทะเบียนลุงโต ทะเบียนลุงโตก็อะไร
ตัวเสือไทย
เก้าแปด แปดแปดเก้าแปดเตี่ย โอ้ก็แปดแปดเก้าแปดตัวทะเบียนลุงโต อะไรเนาะบัดนี้เนาะ ฟังเอาเด้อพี่น้องซ้ำนี่ล่ะ <laughs> จดกะจดผู้ใดมักจดกะจดผู้ใดบ่มักจดก็บ่ต้องจด แม่นบ่แปดแปดแปดเป็นทะเบียนลุงโตแปดแปดเก้าแปดออกอะไร
เขาเป็ดออกนี้
ออกกันไหน
ก็เป็ด
ก็เป็ดออกอะไร
เป็ด เป็ดเป็ดอยู่พ่อแม่ แม่แม่ครับ
แปดเจ็ดอยู่พ่อแม่ครับโอ้
ครับครับ
ยเลขอะไรมาหลายตัวแท้วะเลขอะไรเนี่ยเราพูดเลขอะไรกันเนี่ย
แม่ครับแม่ครับ แม่ครับอยู่ไหนแม่ครับ
แม่ครับอยู่ไหนแม่ครับแม่ทำงาน แปดแปดพ่อแม่
พ่ออยู่ไหนพ่อพ่อ
พ่อพ่ออยู่ไหนพ่อพ่อ
พ่ออยู่ไหน พ่อ ฮะ
พ่อพ่ออยู่ไหนพ่อพ่อ พอสำนันล่ะ เกกินข้าวปุ้นจานละ
เขาพูด
ข้าวปุ้นจานละหกสองหนึ่งเจ็ดเตี่ย
เขาเป็นตาลา
โอ้ยจะไป